สืบเนื่องจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นัดฟังคำสั่งศาลในกรณีไต่สวนการบังคับโทษจำคุกของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีมีคำพิพากษาถึงที่สุดหรือไม่ในคดีชั้น14โดยศาลฎีกามีคำสั่งให้บังคับโทษจำคุกนายทักษิณเป็นเวลา1ปีเห็นว่าการบังคับโทษไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดใจภายหลังศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกทักษิณ1ปีคดีรักษาตัวชั้น14โรงพยาบาลตำรวจครอบครัวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้เรารู้สึกเรื่องนี้อยู่ในทุกๆวันต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งความห่วงใยส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราพ่อยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอและตั้งใจจริงหวังจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีดิฉันเองและครอบครัวมีความรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายในประเทศจนมาในวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ต้องจำคุกเรื่องนี้ค่อนข้างหนักนิดหนึ่งแต่มีกำลังใจดีทั้งพ่อและครอบครัว
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะที่มีการ อภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือ1 ปีนะคะซึ่งก็พวกเราทั้งครอบครัวค่ะก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ เรารู้สึก เรื่องนี้ในทุกๆวัน แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะ ยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะ ก็ ยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอ แล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วน หนึ่งที่ทำให้ ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก็ มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะ แต่ว่าก็ รู้สึก ภูมิใจ นะคะที่คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสำหรับคนในประเทศ จนมาวันนี้ก็ เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็ อาจจะ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า กำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่า ในส่วนตัวของฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป นะคะแล้วก็ส่วน ของพรรคเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกคนที่ ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ
ล่าสุดอาร์ต พศุตม์ค่ะก็โพสต์ข้อความถึงคุณทักษิณแต่บอกว่างานนี้เนี่ยมีคนสะเทือนหนักค่ะไม่รู้สิเรื่องนี้ผมชื่นชมนะใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณทักษิณท่านลูกผู้ชายดีครับกล้าทำกล้ารับกล้ากลับเข้ามากระบวนการตามกฎหมายนี่ครับลูกผู้ชายไม่ใช่อีแอบกล้าทำแต่ไม่กล้ารับใครเห็นท่านเป็นไอดอลช่วยเป็นลูกผู้ชายเหมือนท่านด้วยนะ คำว่าลูกผู้ชายแม่งวัดกันแค่นี้กล้ายอมรับไหมถ้าไม่คือมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายหลอกใครก็หลอกได้มึงหลอกตัวเองไม่ได้ ขณะเดียวกันมีรายงานเมื่อเวลา 17:10 น.วันที่ 9 กันยายนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีขบวนรถตู้จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพสีขาวจำนวน 3 คันด้วยกันโดยทั้งหมดได้เคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปยังเรือนจำกลางคลองเปรมซึ่งผู้สื่อข่าวได้พยายามเจาะจงไปที่รถตู้คันที่ 2 ทะเบียน 1 นหนูงงู 7412 กรุงเทพมหานครเนื่องจากเป็นรถตู้คันที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั่งกลับมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพในช่วงกลางวันปรากฏว่าผู้สื่อข่าวได้พยายามวิ่งติดตามรถตู้คันดังกล่าวเพราะเห็นว่ามีการเปิดกระจกและเห็นเป็นนายทักษิณชินวัตรนั่งติดข้างกระจกสวมเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีดำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งเป็นสีเสื้อสำหรับผู้ต้องขังเด็ดขาดที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วโดยเมื่อเห็นเช่นนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้พยายามตะโกนสอบถามนายทักษิณว่ามีอะไรอยากจะพูดกับสังคมหรือไม่ปรากฏว่านายทักษิณไม่ได้ตอบคำถามหันมามองที่ผู้สื่อข่าวและมีรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าและเมื่อถามต่อว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคนไทยหรือไม่และเมื่อถามต่อว่าตอนนี้มีกำลังใจดีหรือไม่ปรากฏว่านายทักษิณก็ไม่ได้ตอบคำถามเช่นเดียวกันแต่มีการยกนิ้วโป้งข้างขวาขึ้นให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพพร้อมอมยิ้มเล็กๆน้อยๆจากนั้นขบวนรถก็รีบเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปยังเรือนจำกลางคลองเปรมทำให้ผู้สื่อข่าวต้องยุติการวิ่งติดตามสัมภาษณ์นอกจากนี้ก็ยังมีรถตู้ยี่ห้อ Mercedes-Benz ซึ่งเป็นรถของครอบครัวตระกูลชินวัตรก็ขับติดตามไปห่างๆทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าการย้ายตัวนายทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังเรือนจำกลางคลองเปรมโดยไม่ได้เลี้ยวเข้าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์อย่างที่สื่อมวลชนเข้าใจนั้นเนื่องมาจากว่าเรือนจำกลางคลองเปรมถือเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุด1ใน 5 แห่งของประเทศไทยส่วนจะมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นรอทางกรมราชทัณฑ์ชี้แจงอีกครั้ง